ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มีในส่วนของตัวหายากตัวหนึ่งเลยครับนะตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับส่วนมากเราจะเห็นในส่วนของที่เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ใช่ไหมนะครับแต่คันนี้ได้ตัว สองจุดสี่ มานะครับอัตราการประหยัดน้ำมันประหยัดแน่นอน และเป็นตัว Sigma โฟร์ ด้วยสีขายดีครับสีเทาดำนะครับตัวนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนเดียวนะเพิ่งแสนเดียวนะครับถ้าเทียบกับปีแล้วก็ถือว่าน้อยเลยนะตกปีละประมาณ สองหมื่น โลรถปี สิบเก้า นะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเนาะดอกเบี้ยต่ำสุดผมมีให้ครับสองบาทกว่าแน่นอนนะครับคันนี้ก็ออปชั่นถือว่าเหลือๆเลยนะครับกล้องถอยชัดๆนะครับและที่สำคัญด้านในนะครับ cruise control จัดเต็มครับมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อนะพี่เดี๋ยวรายละเอียดรอบคันเรามาชมกันชัดๆนะครับชมกันช้าๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฮไลท์เนาะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเนาะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Fortuner นะครับตัว Top Full Option นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับราคาป้ายแดงนะตอนนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับก็ราคาหายไปเยอะนะราคาหายไปประมาณสัก สี่แสนเลยนะครับคันนี้ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยไม่ใช่ สี่แสนดินะครับหกแสนโอ้โหนะราคาหายไป หกแสนนะครับก็ถือว่าคุ้มนะได้ตัว Top Full Option สำหรับคันนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะสำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์แสนกับอีก แปดพัน นะครับพึ่งแสนกับอีก แปดพัน ถ้าเทียบกับปีแล้วตกปีละประมาณ สองหมื่น โลนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะว่าสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้หรือไม่นะครับแต่ดอกเบี้ยพิเศษต่ำผมต่ำสุดแล้วในในย่านปริมณฑลนะครับนะในกรุงเทพแล้วก็ผมท้าด้วยว่าผมต่ำสุดในย่าน ประเทศไทย <laughs> ประมาณนี้นะครับเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ไว้ใจได้นะครับแมนน้อยก็ปล่อยรถมา สามสี่ร้อย คันแล้วครับใครอยาก walk in เข้ามาสามารถ walk in เข้ามาได้เนาะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีครับเพชรยนต์สำนักงานใหญ่บริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับตรงนี้ก็สีขายดีครับสีเทาดำไฟด้านหน้ามาพร้อมกับ bi-beam แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี ครับอ่านะครับหน้าสวยๆสภาพของโคมไฟครับใสๆแบบนี้เลย นะครับเงาไหม ผมว่าเงามากนะคันนี้สวยด้วยมันเป็นสีขายดีนะครับดูแลรักษาง่ายเนาะตรงนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับถือว่าโอเคนะครับโครเมียมของแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกแก็บครับฝั่งขวา ไม่มี R รถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้าโครเมียมครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ร่อง กับโอ้โหนะพี่พี่ดูป้ายทะเบียนเก้าหน้าครับเก้ากมห้าเก้าหกเก้าครับเก้า สามตัวไปเลยนะและที่สำคัญครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าสวย นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชั่นภายในกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเดี๋ยวเราเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับนะก็ถือว่าสวยนะโคมไฟสวยทั้งสองฝั่ง นะครับใคร walk in เข้ามานะครับ walk in เข้ามาได้เลยนะครับใครอยู่แถวๆละแวกมีนบุรีหรืออยู่แถวๆในปริมณฑลนะครับสามารถขับรถมาดูได้ นะครับจองกันเข้ามาก่อนไม่ชอบอะไรยังไงสามารถเปลี่ยนคันได้นะครับเพราะว่าผมมี Fortuner พวก ppv นะครับมีให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ คันเลย นะครับหรือถ้ามาดูแล้วไม่ชอบทั้งหมดนะ รับเงินมัดจำคืนได้ครับเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหักสามไม่มีหักเจ็ดแน่นอนนะครับเรื่อง warranty ผม warranty ให้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะแก็บสวยทั้งสองฝั่งนะครับล้อแม็กนะครับแม็กปัดเงา two-tone นะครับก็เป็นแม็กขอบ สิบแปด แล้วเรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับขนาดยางนะครับนะสองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับก็ถือว่าสวยเลยนะ อ่านะครับดอกยางเหลือๆนะครับคมๆนะยางปี สองพันยี่สิบสี่ พี่เอาไปใช้งานยาวๆด้านในครับสติกเกอร์ตัวโช้คยังอยู่ครบ บันไดอยู่ในสภาพดีไม่มีแตกหักแน่นอนกระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ขับ Fortuner อยู่แต่ผมขับปี สองพันสิบเจ็ด เนาะตัว สองจุดสี่ ตัว V นะครับก็ได้คนรีวิวที่ใช้งาน Fortuner ด้วย นะครับก็จะได้ในส่วนของ feel นะครับได้ส่วนของรู้จริงนะว่า feel การขับ Fortuner เป็นยังไงครับอันดับแรกก่อนเลยนะในการขับ Fortuner ครับคือเท่ เท่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสมรรถนะนะครับทรงของเขาเป็นทรงยุโรปอยู่แล้วนะครับดูไม่ตกรุ่นแน่นอนนะถ้าเทียบกับตัว Everest นะครับหรือในส่วนของที่เป็นคู่แข่งของเขานะครับ Pajero อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าไปเทียบกับ Everest มันมันคงเทียบไม่ได้นะในส่วนของออปชันก็คือตัวนั้นจะเหนือกว่านะครับแต่ในเรื่องของสมรรถนะนะครับที่เป็นในส่วนของช่วงล่างเนาะแล้วก็ทรงเขาทรงยุโรปอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าอันนี้ขายทั่วโลกนะครับในสำหรับ Fortuner คันนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับบันไดอยู่ในสภาพดีช่วงล่างแน่นๆอย่างนี้ครับอันนี้เป็นรถ ppv นะครับไม่ใช่ในส่วนของ suv นะผมให้ความรู้ไปด้วยนะครับ ppv หมายถึงอะไรนะครับ ppv หมายถึงช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างเดียวกันกับกระบะ นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเจ็ดที่นั่งนิ่มแน่นอน นะครับแต่ผมตอนนี้ผมก็ เห็นหลายๆท่านนะครับนะออก Fortuner ไปเขาก็จะไปใส่ในส่วนของโช้คหน้าโช้คหลังเปลี่ยนใหม่เป็นของ Profender นะตัวท็อปอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท นะครับก็ถือว่าได้ feel อีก feel หนึ่งนะแต่ Fortuner เขาออกแบบมาให้สำหรับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับถ้านั่งเจ็ดคนนะ พอดีเลยนะนุ่มพอดีเลยนะครับแต่ถ้านั่งขับคนเดียวขับ feel สองคนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น feel เหมือนกระบะหน่อยนะครับเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือ mu-x นะครับ ppv เหมือนกัน Pajero ก็เหมือนกัน นะครับนะแต่ถ้าไปในส่วนของที่เป็น ที่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะของรถ ppv นะครับนะที่เป็นในส่วนของ standard ในตลาดเดียวกันอย่างเงี้ยที่เป็นในส่วนของ Everest นะครับ Everest เขาก็จะเป็นในส่วนของโช้คที่เป็นโช้คสปริงมาให้เรียบร้อยนะครับนะปรับตั้งมี กันโคมนะครับนะของแท้มีให้เรียบร้อยแต่ราคาเขาก็จะโดดขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณสองล้านกว่านะ อ่าสองล้านกว่านะแต่ในส่วนของระบบไฟฟ้าของเขามันก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับอุปกรณ์อะไรก็ยังถือว่าแพงอยู่นะครับเราก็มาเล่นรถตลาดกันเป็น Fortuner นะดีกว่า นะครับดูแล ดูแลบำรุงรักษานะครับในการ service ก็ราคาถูกกว่านะครับก็เวลาผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะผมเข้าศูนย์ก็ ไม่ได้เยอะนะก็อยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับนะ สองพัน กว่าบาทเปลี่ยนถ่ายเฉยนะไม่ได้เปลี่ยนกรองนะครับกรองครั้งหนึ่งผมจะเปลี่ยน ปีหนึ่งครั้ง นะครับนะในส่วนของกรองโซล่ากรองแอร์กรองอากาศนะครับผมก็จะเปลี่ยนเพราะว่าผมวิ่งต่างจังหวัดบ่อยนะครับนั้นเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก สี่ห้า ครั้งนะครับกับ แถวโซนอีสาน เนาะ ตัวในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหลังนะครับนั่นก็ถือว่าโอเคเลย นะครับตรงนี้เขามีพรมมาให้ นะครับนะตรงนี้เขามีพรมมาให้นะครับเป็นพรม ได้ทั้งคันเลยนะครับเป็นหุ้มหนังมูลค่าอยู่ประมาณสัก สี่ห้าพัน ถือว่าแพงเลยนะ ถือว่าแพงเลยนะและที่สำคัญครับไฟด้านหลังมีมาให้ส่องสว่างให้แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์หลังครบจบเหมือนกันเบาะก็เป็นสไตล์ของ Fortuner นะครับเป็นแบบแขวน ไม่ว่าจะเป็น Legender นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นในส่วนของทรงนี้นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้ นะครับเพื่อให้ได้ในส่วนของพื้นที่ตรงด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าทำมาดีนะเพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของพับลงพื้นที่ตรงนี้จะหายไป นะครับพื้นที่ตรงตรงนี้จะหายไปและตรงด้านล่างนะครับมันจะไม่ซ่อนในส่วนของตรง ล้อนะครับ ล้อมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะมันจะมันก็จะไม่ค่อยเห็น ในส่วนของตัวเพลาหลังตัวโช้คตัวอะไรต่างๆก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับถึงเขาจะเป็น Fortuner เป็น ppv นะครับแต่โช้คด้านในก็อ่ะมันปิดแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็ยังมีในส่วนของตัวสปริงด้านหลังอยู่นะ นะครับเห็นไหม นะครับที่อยู่หลังโช้คนะครับ ก็ถือว่านุ่มเลยแหละ นะครับนุ่มเลยถ้าเป็นในส่วนของกระบะจะไม่มีตัวสปริงตัวนี้ให้นะครับมันจะเป็นแหนบไปเลยนะแต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวสปริงแล้วก็เป็นในส่วนของตัวโช้ค นะครับแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว ผมให้ดูก่อน นี่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะตรงนี้มีในส่วนของกล้องบันทึกด้านหลังให้นะครับนะนี่กล้องบันทึกด้านหลังนะครับ นี่ครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้า ก็ยังไม่ได้ติดตั้ง นะครับเดี๋ยวผมติดตั้งให้เนาะเรื่องของแถมเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลเนาะไม่ต้องกังวลผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านอยู่แล้วแล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศไม่ต้องห่วงนะครับผลอนุมัติผ่านนะครับอยากขึ้นมารับด้วยตัวเองเดี๋ยวผมแถมตั๋วเครื่องบินให้นะเดี๋ยวผมแถมตั๋วรถทัวร์ให้ถ้าไม่กล้านั่งเครื่องนะครับ เรื่องพวกนี้นะผม support ให้ได้ นะครับผมไม่ได้ขายแบบว่าขายแบบเอากำไรอย่างเดียวนะผมขายเอาแบบว่า มา ให้พี่แนะนำเพื่อนให้ด้วยนะว่าคนนี้ดีคนนี้ดีนะผมก็อยากขายรถนะ ก็อยากให้พี่แนะนำนะบอกต่อปากกันอยากบริการดีๆเต็มที่เต็มร้อยนะครับและที่สำคัญนี่ครับ Sigma โฟร์ นะขับสี่สวยนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะ วันนี้คลิปนี้ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าก็อยากให้ได้เห็นกันนะครับสำหรับคันนี้อยากทิ้งช่วงให้ดูกันชัดๆนะก็จะพูดไปด้วยนะครับเพราะว่าส่วนมากผมจะถ่ายแบบโฉบๆเดินผ่านๆเฉยๆนะแต่คันนี้ถือว่าสวยมือจับนะครับมีในส่วนของกันรอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ใครอยากเปลี่ยนใหม่นะไปเปลี่ยนใหม่ที่ประดับยนต์ได้เลย นะครับมันก็จะเปลี่ยนในส่วนของกันรอยที่เป็น Kevlar นะผมเห็นก็สวยเหมือนกันนะบันไดอยู่ในสภาพดีด้านล่างนะครับมีในส่วนของกันรอยที่เป็นโครเมียมเขาก็ติดตั้งเพิ่มมาให้ นะครับก็ถือว่ากว้างขวางเลยแหละนะครับเบาะแถวที่สามอยู่ในสภาพดีแถวที่สองแถวกลางอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะขออนุญาตเปิดไฟ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะดวงไฟเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ครับ จุดชาร์จนะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เป็นไฟ ดี ซี นะครับแล้วก็ด้านล่างมีเต้ารับไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ตัวพรมเหมือนกับที่ผมบอกเลยครับได้มาทั้งคัน ได้มาทั้งคันคันนี้ผมบอกเลยว่าจองมาโอนตังมาครับผมพร้อมส่งรถสไลด์ให้เรื่องคุณภาพรถไว้ใจเพชรยนต์ได้ นะครับเพราะเราได้ที่หนึ่งของประเทศมาเราขายออนไลน์มายี่สิบปีแล้วครับ นะก่อนที่จะมา มี TikTok มีอะไรอีกนะประมาณนี้นะครับเราทำมาอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ถ้าคุณภาพรถเราไม่ดีเราล้มไปนานแล้วครับนะครับไม่ต้องห่วงเลยเนาะตัวเบาะด้านหน้านะครับก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเรียบร้อยนะผมปีสิบเจ็ดผมก็ปรับคู่หน้าเหมือนกันนะครับแต่ออปชันที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ สองจุดสี่ ขับสี่นะครับก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยนะครับนะที่มีในส่วนของ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วมีให้แล้วเรียบร้อย Paddle Shift ด้านหลังมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับก็ถือว่าทำมาดีนะแล้วก็ในส่วนของตัวปรับ อ่าไม่รู้ว่าเห็นไหมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตขึ้นมารถแล้วกัน อ่านะครับ นี่ครับ ตัวปรับ ปรับขับสี่นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัว อ่า เอช สอง เอช สี่ และ แอล สี่ นะครับ H คืออะไร High นะครับ อ่า High สอง คือ ปกติเลยนะ High สี่ ปกตินะแล้วก็ Low สี่ คือทำให้มันช้านะครับนะในการปั่นรอบตัวล้อนะครับมันช้านะมันจะได้ปีนขึ้นง่ายๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดคันนี้ก็ถือว่าทำมาดี นะครับไม่ใช่ทำมาดีดินะครับคนเก่าดูแลรักษาดีมาก นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับกระจกพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับออโต้ทั้งหมดเลยทั้งสี่ประตูนะครับแล้วก็มีส่วนของ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดฝาท้ายจากคนขับมีมาให้ นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะนี่กล้องกล้องสายกล้องบันทึกด้านหน้านะรอติดตั้ง นะครับก็มีกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับนะคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับ หรือใครอยากเอาไปต่อยอดนะไปเปลี่ยนโช้คเป็นโช้ค Profender นะครับแบบชุดใหญ่จัดเต็ม สี่หมื่น กว่าบาทผมแนะนำผมแนะนำเลยนะ อ่านะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขาด้วยนะ <laughs> โอเค อ่าเนี่ยผมก็สตาร์ทรถแล้วนะจะได้อ่าฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับ ก็เลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร นะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีเลยนะครับรอยแหวนขูดไม่มีนะแจ่มเลยแหละ นะครับก็ถือว่าโอเคและที่สำคัญครับในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะหน้าจอของแท้จากทาง Toyota นะครับมีเนวีมีเนวีในตัวนะครับนะก็จะมีในส่วนของที่เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น เอส ดี card นะครับเราก็ทำการถอดออกอยู่นะครับนะจะเห็นไหม เขาจะเขียนว่านี่ครับ นี่ map card นะครับ ตัวเนี้ยผมถอดออกอยู่นะครับเพราะว่ามูลค่าของเขามันมันแพงมากนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท นะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยไม่สามารถอ่านข้อมูลจากแผนที่จาก เอส ดี ได้นะครับทำการตรวจสอบนะแล้วถอดออกอยู่นะครับเพราะว่าลูกค้ามาดูรถนะก็เยอะเซลล์ก็เยอะนะครับเซลล์ สามสิบสี่สิบ คน นะครับลูกค้าก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะไอ้ตัวนี้หายเรียบร้อยเลยนะทางผมเป็นคนรับผิดชอบนะต้องมีให้ลูกค้า นะครับตัวไฟตัวอะไรก็สว่างไสวเป็นไฟสีขาวไงครับแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเค นะครับแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเคเลยครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัว นะครับโดยรวมคันนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากป้ายแดงครับผมให้อยู่ที่ เก้าสิบห้า สวยมาก สีเดิมรอบคัน ตัวฟิล์มนะครับตัวฟิล์มเป็นของลามิน่า นะครับเป็นฟิล์มของลามิน่าขนาด สี่สิบ ครับตอนกลางคืนปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเขาไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปนะครับตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพ เดี๋ยวผมเปิดกระดูกงูให้ดูดีกว่า นะครับ อ่ะกระดูกงูให้ดูนะครับ เดิมรอบคันนะพี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงกันสีสวยแบบนี้เลย นี่นะครับสีเดียวกันกับตัวรถ นะครับกล้าเปิดให้ดูครับ พี่ไม่ต้องมาดูรถตัวจริงก็ได้นะ หรือช่างอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องจ้างมาก็ได้นะเสียตังค์ฟรีพี่นะสี่ห้าพัน นะสี่ห้าพันเดี๋ยวผมมาผมสอนด้วยวิธีดูรถนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็ไปในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะผมก็จะพยายามเปิดมือเดียวให้ดูนะครับมันก็จะมีในส่วนของออปชันที่เขาเพิ่มขึ้นมานะจากลูกค้าคนเก่า นะครับก็คือมีในส่วนของโช้คนะครับขออนุญาตเอาขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับนี่ โช้คนะครับนะเขาที่เขาติดตั้งมาใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ขาเหล็กยึดเลย นะครับก็สามารถเปิดมือเดียวได้นะครับก็ถือว่าทำมาดีนะนี่ครับหัวน็อตนี่สวย นะหัวน็อตนี่สวยเลยนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคตัวโช้คครับอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาคานด้านหน้าพี่ นะครับนี่ร่องการใช้งานนะครับมีเห็นได้ชัดห้ามใหม่มานะคานด้านหน้านี่ครับใหม่มาแสดงว่ามีการถอดไปทำสีแน่นอน นะครับเครื่องยนต์ก็เสียงเครื่องปกติ แจ็คโซล่าการ mark อะไรจากโรงงานอยู่ครบ นะครับด้านข้างนะครับสติกเกอร์มอก name plate นะครับนะสีสวยตัวเลขคมๆแบบนี้เลย นะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันเนาะและที่สำคัญนะครับหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่ง อ่าผมพยายามเอียงกล้องให้ดูนะ โอเคประมาณนี้ นะครับแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดนะคันนี้ใครได้ไปก็คุ้มๆแน่นอนนะพี่อยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe นะครับนะใครอยากได้ไว้ใช้งานเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วครับ ไลน์แอดอยู่ด้านล่างแล้วครับนะสามารถแอดมามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ